สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณทศนิยมนะคะ หลักการคูณทศนิยมก็ง่ายๆนะ นักเรียนเพียงแค่ 1 นำเลขมาคูณกันก่อน เมื่อนักเรียนคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ใส่จุดทศนิยมเนาะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 35.64 คูณด้วยลบ2เรามาเปลี่ยนก่อน เพราะฉะนั้น 35.64 เราเอาแค่ตัวเลขมาก็จะกลายเป็น 3564 เนาะลูก แล้วคูณด้วย 2 โอเคนะคะ เราก็ตั้งคูณปกติก็คือ 3564 คูณด้วย 2 ก็คูณเลขปกติได้เลย มาคูณกัน เราต้องท่องแม่สูตรคูณแม่อะไรเอ่ย แม่ 2 เนาะ2คูณ4ได้ 8 2คูณ6ได้ 12 2 5 10 บวกอีกทดเป็น 1 อีก 1 เป็น 11 เขียน 1 ทด 1 2 3 6 บวกอีก 1 ได้ 7เราก็จะได้คำตอบแล้ว อย่าลืมขีดเส้นใต้นะเด็กๆ ตอบเพราะฉะนั้น อย่าลืมเอาโจทย์เดิมมาด้วย 35.64 คูณด้วยลบ2ค่ะ สังเกตก่อนว่าข้อนี้มันจะเครื่องหมายต่างกันเนาะ ต่างกันตรงไหน เพราะว่า 35.64 เป็นจำนวนบวก ลบ2เป็นจำนวนลบ ซึ่งเครื่องหมายต่างกันนะลูก เครื่องหมายต่างกัน ผลลัพธ์ต้องติดลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ติดลบแน่นอน เขียนก่อน 7128 เรามาดูว่าจะเติมทศนิยมกี่ตำแหน่ง ให้หนูพิจารณาจะเห็นได้ว่าตัวตั้งมีทศนิยมอยู่ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบเราก็จะมีอยู่ 2 ตำแหน่งนะคะ นับนะ 1 2 แล้วก็จุด เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือลบ 71.28 โอเคนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ก็คือ ลบ 5.36 คูณด้วยลบ 0.021 เนาะ เหมือนเดิมนะคะ หนูแปลงก่อน 5.36 หนูก็จะได้เป็น 536 คูณด้วย 21 คูณด้วย 21 นั่นเองเนาะ ตั้งคูณเลย 536 คูณด้วย 21 ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เอาแม่ 1 คูณก่อน 1 คูณ 6 ได้ 6 1 คูณ 3 ได้ 3 1 คูณ 5 ได้ 5 ต่อไปเอาแม่ 2 คูณ แต่ก่อนจะเอา 2 คูณเนี่ย ต้องเติม 0 ให้เขาก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็เอา 2 คูณ 2 คูณ 6 ได้ 12 เขียน 2 ทด 1 2 คูณ 3 ได้ 6 6 บวกอีก 1 เป็น 7 สุดท้ายแล้ว 2 คูณ 5 ได้ 10 ก็ใส่ 1 ใส่ 0 อย่าลืมขีดเส้นใต้ จับเจ้าสองจำนวนนี้มาบวกกัน 6 บวก 0 ได้ 6 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 7 ได้ 12 เขียน 2 ทด 1 เนาะลูก 1 บวกอีก 0 ได้ 1 แล้วก็ 1 ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็เพราะฉะนั้น อย่าลืมเอาโจทย์มาเขียนใหม่ ลบ 5.36 คูณด้วยลบ 0.021 เด็กๆมาพิจารณาก่อน จะเห็นได้ว่า ตัวตั้งของเราเป็นลบ ตัวคูณของเราก็เป็นลบ จะสังเกตว่ามันเป็นเครื่องหมายเหมือนกัน ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันผลลัพธ์เราเป็นบวกแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้บวก 11256 แต่ยังไม่เรียบร้อยเพราะเรายังไม่ได้เติมทศนิยม หนูก็ต้องมาพิจารณา ตัวตั้งมีทศนิยมอยู่ 2 ตำแหน่ง ตัวคูณก็มีอยู่ 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วได้ 5 ตำแหน่งหนูนับจากข้างหลังมา 1 2 3 4 5 ใส่จุดแล้วเติม 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ 0.11256 โอเคนะคะ ไม่ยากเนาะถ้าหนูจดตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้ลองไปทำแบบฝึกหัดหน้า 86 นะคะ ข้อ 2 และข้อ 4 ให้เวลาทำ 15 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกัน